ยาโคบก็ข้ามแม่น้ำไปเงยหน้าขึ้นดูปรากฏว่าเห็นเอซาวมาพร้อมคน400คนโอ้โหจะเป็นลมนะยาโคบแบ่งลูกๆไปข้างหน้าเนี่ยเป็นเลอาเป็นลาเชลเป็นสาวใช้ส่งไปตายก่อน <laughs> ส่งไปจนกระทั่งเข้ามาใกล้พี่ชายยาโคบก็ไม่หนีครับก็เดินหาครับเดินออกไปหาพี่ชายแล้วก้มตัวลงน้อมลงถึงดิน7ครั้งเดินแล้วก็ก้มเดินแล้วก็ก้มเดินแล้วก็ก้มไอ้ที่จัดขบวนเนี่ยเนื่องจากเขาจัดก่อนที่จะเจอพระเจ้าอย่างนั้นพอมันจัดแล้วมันก็เลยไปอย่างนั้นนะครับมันก็ทำไมเจอพระเจ้ายังจัดขบวนเหมือนเดิมอ๋อไปแล้วเขานำไปก่อนพวกเลอาราเชลเนี่ยนำไปก่อนแล้วทีนี้พอเจอเอซาวยาโคบก็เข้ามาหาเอซาวสังเกตว่าเขาเดินออกไปข้างหน้าก่อนหน้านี้เป็นยาโคบขี้กลัวขี้หวาดกลัวแต่คราวนี้เป็นยาโคบผู้กล้าเผชิญเดินหน้าไปพบกับเอซาวแน่นอนยาโคบยังคงกลัวยังคงอ่อนแอยังคงหวั่นไหวแต่ว่ามีความกล้าหาญมากขึ้นเหมือนกับพวกเรานะพอเรามาเป็น christian เรามีพระเจ้าใช่ไหมเราก็เข้มแข็งขึ้นแต่แน่นอนเมื่อเทียบกับบางคนเราก็ยังอ่อนแออยู่เนาะแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราจะเข้มแข็งขึ้นแน่นอนยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าแล้วพอเข้ามาใกล้เอซาวเอซาวก็วิ่งออกมาแล้วก็มากอดน้องนะกอดน้องแล้วก็ร้องไห้เอายาโคบก็ร้องด้วยร้องเพราะตกใจกลัวหรือว่าร้องดีใจไม่ทราบแต่ว่าร้องด้วยนะเอซาวก็ร้องไห้แล้วยาโคบก็รู้ทันทีว่าโอ้รอดไปคราวนี้เขาไม่โกรธเราแล้วยาโคบก็เลยถามอ้าวคนเหล่านี้เป็นใครเหรออ๋อเป็นลูกๆของผมเองครับในข้อที่5นะดูนะเมื่อก่อนยาโคบไม่ค่อยพูดอย่างนี้เป็นลูกๆของผมเองคือลูกๆที่พระเจ้าประทานแก่ผู้รับใช้ของท่านนะก็คือประทานแก่ยาโคบเนี่ยคือว่ายาโคบถวายเกียรติแด่พระเจ้าก่อนหน้านี้ก่อนตอนไปใหม่ๆยาโคบโชว์ว่าเก่งแค่ไหนใช่ไหมโชว์เก่งแค่ไหนแต่บัดนี้เนี่ยยาโคบถวายเกียรติแด่พระเจ้าโอ้ทำไมไอ้พวกหนุ่มๆพวกนี้มาจากไหนอ๋อเป็นลูกที่พระเจ้าประทานให้กับผมครับซึ่งสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของยาโคบแล้วแล้วพวกลูกๆก็เข้ามาพวกสาวใช้กับลูกๆก็เข้ามาแล้วก็ก้มกราบเอซาวเช่นเดียวกันแล้วเอซาวก็ถามว่าโอ้แล้วพวกคนกับฝูงแกะนี้เนี่ยมีเอาไว้ทำไมเหรอมันคืออะไรกันเหรอแล้วก็ยาโคบบอกว่าอ๋อผมเอามาฝากพี่ครับมีไปฝากพี่โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไปเถอะไม่ต้องเอามาหรอกแล้วก็ยาโคบบอกไว้นะบอกว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าฉันเป็นที่โปรดปรานของท่านแล้วขอทรงโปรดรับของกำนัลจากฉันคือเมื่อก่อนเนี่ยยาโคบเนี่ยอยากจะได้อยากจะได้อย่างเดียวแต่วันนี้เนี่ยยาโคบกลายเป็นอยากจะให้ก่อนหน้านี้ที่ส่งสัตว์มาให้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อหวังผลประโยชน์เพราะว่าเขาจะได้ไม่ฆ่าเราแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ฆ่าเราแล้วใช่ไหม เขาไม่ฆ่าเราแล้วแล้วเราส่งมาแล้วเขาก็บอกไม่เอานี่มันก็ลงตัวเป๊ะเลยใช่ไหมเราก็เอาสัตว์ตั้งหลายร้อยตัวของเรากลับไปได้ถ้ายาโคบเป็นคนแบบโลภมากเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้เปลี่ยนไปละยาโคบไม่ยอมมันบอกเอาไปเถอะยังไงก็เอายังเอาซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยให้เพื่อจะได้ไม่ฆ่าแต่คราวนี้ให้เพราะว่าอยากจะให้แล้วก็ยาโคบก็วิงวอนอ้อนวอนขอให้รับของขวัญโอเคเมื่อยาโคบอ้อนวอนท่านเขาก็เลยรับเอาไว้ในสุดก็เลยรับเอาไว้แล้วเอซาวบอก เดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวเรานำทางไปที่ภูเขาเสอีกันนะบ้านพี่อยู่นั้นยาโคบก็บอกโอ้ไปอย่างนั้นไม่ได้คือว่าพวกเราเด็กเล็กมันเยอะฝูงแกะมันเยอะเดินช้าท่านก็ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยววันหลังเราค่อยตามไปแล้วเอซาวก็กลับไปที่เสอีแล้วก็ยาโคบก็ไม่เคยไปเสอีอีกเลยก็คงจะหมายถึงว่าว่างๆจะไปเยี่ยมบ้างนะแต่ว่าไม่ได้ไปจริงนะเพราะว่าพระเจ้าเรียกยาโคบให้มาที่คานาอันไม่ได้เรียกไปที่เสอีแต่เรื่องราวของลาบันยาโคบเอซาวยาโคบทำให้เราเห็นในสุภาษิตบทที่16ข้อที่7เป็นความจริงในชีวิตของยาโคบเมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระยาเวห์แม้นศัตรูของเขานั้นก็ทรงทำให้คืนดีกับเขาได้วันนี้หากมีศัตรูมีทั้งลาบันมีทั้งเอซาวคอยจะฆ่าเราเนี่ยก็ตามเนี่ยประเด็นคือไม่ต้องไปสนใจประเด็นนั้นมากนักประเด็นเร่งด่วนที่ต้องทำคือว่าดำเนินชีวิตให้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าเดี๋ยวพระองค์เข้ามาแทรกแซงเพื่อให้ศัตรูนั้นเนี่ยมาคืนดีกับเราเองดูชีวิตของลาบันชีวิตของเอซาวสิเขารับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ในที่สุดก็คืนดีกับยาโคบหลังจากจากกับเอซาวเอซาวก็ไปก็นึกว่ายาโคบตามมาน้องก็ไม่ตามมาเนาะยาโคบก็เดินทางไปต่อไปถึงสุคตแล้วก็สร้างบ้านอยู่ที่นั่นแล้วก็สร้างเพิงให้ปศุสัตว์อยู่ที่นั่นสุคตแปลว่าเพิงตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเหนือแม่น้ำยับบอกไป2กิโลการสร้างบ้านที่นั่นแปลว่ากะว่าจะอยู่นานละแปลว่าจะมาอยู่แผ่นดินคานาอันถาวรละตั้งใจจริงละแล้วก็เดินทางต่อมาถึงเมืองเชเคมในดินแดนคานาอันอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้ซื้อที่ดินตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่นจากลูกชายของบิดาของเชเคมเป็นเงิน100แผ่นยาโคบก็สร้างแท่นบูชาที่นั่นเรียกแท่นนั้นว่าเอลีโอเฮอิสราเอลแปลว่าพระเจ้าคือพระเจ้าของอิสราเอลพูดทีนึงคือพระเจ้าคือพระเจ้าของยาโคบจำได้ไหมเขาพูดว่ายังไงก่อนหน้านี้เมื่อ20ปีที่แล้วถ้าพระเจ้าให้ฉันมีอาหารกินมีเสื้อผ้าใส่ปกป้องฉันให้ไปนั่นแล้วนำฉันกลับมาปลอดภัยพระองค์จะเป็นพระเจ้าของฉันแล้ววันนี้พอกลับมาที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาแล้วบอกว่าใช่จริงๆด้วยพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อต้องขอโทษพระองค์ตนไม่ได้เรื่องเลยกล้าอธิษฐานอย่างนั้นต่อพระองค์ปฏิญาณอย่างนั้นต่อพระองค์ได้ยังไงไปท้าพระองค์ยังได้ไงขอโทษแต่ว่าที่แม่น้ำยับบอกนะเขาเปลี่ยนแปลงใหม่ละนะเขาว่าเขาไม่สมควรเขาไม่คู่ควรเนี่ยแล้วยาโคบก็ย้ายครอบครัวเข้ามาอยู่ในดินแดนคานาอันเขาได้เลือกเมืองเชเคมเชเคมแปลว่าสันติสุขให้เป็นบ้านของเขา ซึ่งสังเกตได้จากการซื้อที่ดินเมื่อเขาเลือกซื้อที่ดินที่เชเคมแปลว่าโอ้ตั้งใจตั้งรกรากที่เชเคมเขาได้แสดงให้เห็นว่าคานาอันเนี่ยเป็นบ้านถาวรของเขาสำหรับเชื้อสายของเขาและจริงๆที่เชเคมนี้เนี่ยต่อมายาโคบถูกฝังไว้ที่นี่ที่เชเคมเชเคมนี้อยู่ห่างจากเมืองสิคาที่ตอนพระเยซูไปสมาเรียจำได้ไหมว่าไปถึงที่เมืองสิคาแล้วก็พบกับหญิงสมาเรียที่บ่อน้ำเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองสิคาประมาณ2กิโลใกล้ๆแค่นั้นเองอยู่ใกล้ๆเมืองสิคาในบทนี้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอแม้ว่าคนที่รับคำสัญญาเนี่ยจะอ่อนแอจะไม่ได้เรื่องจะมีจุดอ่อนมากสักเพียงไรก็ตามแต่พระเจ้ายังคงรักษาสัญญาของพระองค์เมื่อพระองค์สัญญาว่าจะปกป้องเราให้ปลอดภัยย่อมไม่มีอันตรายใดๆมาถึงเราอย่างแน่นอนดังนั้นให้เรายึดมั่นและเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า